คนอื่นจริงๆนะชอบคิดไปเองมากกว่าชอบคิดไปเองว่าในเรื่องของสมมุติว่าให้วันยกตัวอย่างให้ฟังใช่ไหม การตัดต่อเรื่องของการตัดต่อที่มันง่ายๆเบสิกเลยอะ ที่มันตัดตั้งแต่ สมมติเราถ่ายคลิปวิดีโอมาเนาะมันต้องตัดหัวคลิปกับท้ายคลิปเพราะเราเป็นคนเอามือไปกดคือเรากดเปิดแล้วกดปิดเราต้องตัดหัวคลิปและท้ายคลิปออกแต่เราก็คิดว่าเอ้ยเรื่องเนี้ย
ใครๆก็ทำได้เออ
คนทุกคนรู้ใครๆก็ทำได้ แต่จริงๆแล้วนะครับคนที่เขาสอนต่อทุกวันนี้เขาสอนนี้กันจริงๆนะ บางทีคนอายุ50 60แบบเขาทำไม่ได้ ใช่ไหมครับอ้าว50 60รุ่นอากงรุ่นอาม่ามาเรียนอ่ะเขาทำไม่ได้จริงๆอ่ะพอเขาตัดหัวตัดท้ายเสร็จปุ๊บเขาก็จะไม่รู้เลยว่า ขั้นต่อไปเนี่ยต้องทำอะไรต่อถูกไหมครับ ถูกไหมครับหรือบางทีนะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาคลิกไปโดนไอ้ปุ่มตัดตรงนี้เนี่ยถูกต้องไหมนั่นแหละครับ เห็นไหมบางทีเนี่ย บางทีนะเราบอกให้เขาใส่คำพาดหัวตรงเนี้ย มันกดยังไงไอ้ตัวคำพาดหัวเนี่ยไอ้ตัวทีเนี่ยไอ้ตัวเทคเนี่ย น่ะ คนที่สอนตัดต่อเอาไปใช้ได้นะครับเพราะจริงๆครับมีจริงๆครับผู้สูงวัย
มีคนที่ไม่รู้อีกเยอะมาก
ใช่ครับอีกเยอะมาก ผู้สูงวัย50 60 70 80เขาอยากจะต่อเป็นเหมือนวัยรุ่นนี่แหละครับแต่เขาทำไม่ได้ และถ้าคุณวันนี้คุณคิดว่าทุกคนรู้หมดแล้วคุณไม่เปิดสอนเนี่ยแปลว่าอะไรครับค่าเสียโอกาสที่คุณสามารถได้รายได้จากความสามารถของคุณเนี่ยไปสอนคนที่50 ถึง 80ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นศูนย์เลยนะ
ใช่